สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงตัวละคร The Thin Man เป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญที่เปลี่ยนเรื่องราวของจักรวาล The Little Nightmare ให้กลายเป็นฝันร้ายอันวนเวียน ซึ่ง Little Nightmare 2 นั้นโมโนจะช่วยเหลือซิกออกจากห้องขัง และหนีจากการไล่ล่าของฮันเตอร์หนีจากคุณครูคอยาวและจัดการคุณหมอ รวมไปถึงโมโนนั้นได้เปิดประตูให้ตินแมนมาจับตัวซิกที่หอคอยโมโนได้จัดการตินแมนและก็มาช่วยเหลือซิกจนสุดท้ายแล้วซิกได้ทิ้งตัวเขาลงไปที่หอคอย และโมโนก็ได้กลายเป็นตินแมนในที่สุด สุดท้ายแล้วเขาก็จะวนย้อนกลับมาแก้ไขอดีตของเขา แล้วก็จะจบแบบเดิมเรื่อยๆ ซึ่งดูเหมือนว่าเรื่องราวนี้จะมีการย้อนสู่เหตุผลที่ทำไมตินแมนถึงออกตามล่าซิก และฝันร้ายที่วนเวียนนี้ได้เกิดขึ้นได้อย่างไร ทฤษฎีฝันร้ายอันวนเวียนนี้น่าจะมีคำตอบก็คือเจ้าหอคอยส่งสัญญาณที่มีดวงตามองอยู่ซึ่งจะสังเกตได้ว่าเกม Little Nightmare นั้นในทุกๆฉากจะมีดวงตาที่พยายามมองพวกเราอยู่ โดยเจ้าดวงตานี้เป็นดวงตาที่อยู่ที่หอคอยส่งสัญญาณที่จะสะกดและดูดพลังของผู้คน โดยไปรวมกันที่หอคอย โดยปล่อยคลื่นผ่านทีวี โดยภายในนั้นมี The Thin Man ได้ควบคุมอยู่ และ Thin Man นั้นมีเหตุผลเดียวในการควบคุมหอคอยแห่งนี้ The Thin Man ถูกขังและก็ใช้ทีวีในการตามหาบางสิ่งบางอย่าง นั่นก็คือ Six และต้องการแก้ไขอดีต ผ่านการจับตัว Six กลับมาที่หอคอยนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่า Tin Man นั้นมีความสามารถที่เหมือนกับโมโนที่สามารถใช้คลื่นทีวีในการผ่านทะลุมาสู่อีกทีวีหนึ่งได้ หรือว่าการเชื่อมโยงสู่มิติเวลา โดยเหล่าดวงตาอันน่ากลัวนี้ที่อยู่ในหอคอยส่งสัญญาณนั้น ก็มีลักษณะที่มีความคล้ายคลึงกับเดอะโมอยู่เหมือนกัน คือเป้าหมายของพวกมันคือต้องการมีผู้ควบคุมพวกมัน และต้องการมีตัวตายตัวแทนอยู่เสมอ และตัวพวกมันจะกัดกินคนที่เป็นผู้คุม และก็พยายามให้พวกมันนั้นอยู่รอดและก็ใช้ชีวิตต่อไปได้ ซึ่งเป้าหมายของเจ้าดวงตาที่ส่งสัญญาณนี้ก็มีลักษณะคล้ายกับเดอะโมเช่นกัน ที่ต้องการให้เดอะเลดี้เป็นผู้ควบคุมเดอะโมแล้วก็ดูดซับพลังจากแขกผู้มากินอาหารในเรือนั่นเอง ซึ่งนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ทำไมสองคนนี้ต้องอยู่ในสถานะเดียวกัน คือสถานะที่ไม่มีวันสิ้นสุด เดอะตินแมนได้ควบคุมเดอะทาวเวอร์ส่วนเดอะเลดี้ได้ควบคุมเดอะโม จนเกิดเป็นเหตุการณ์ที่วนเวียนกลายเป็นวงจรแห่งฝันร้ายอันน่ากลัวที่ไม่มีวันสิ้นสุด โมโนในวัยเด็กจะกลายเป็นตินแมน ตินแมนจะแก้ไขอดีตเพื่อมาช่วยเหลือตัวเอง แต่สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นตัวเองนั้นจะต้องกลายเป็นตินแมนอยู่ดี ส่วนเหตุการณ์ต่อมาซิกจะกลายเป็นเดอะเลดี้ ส่วนเดอะเลดี้ก็จะถูกกัดกินโดยซิก แล้วก็จะเป็นเหตุการณ์ที่วนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆ โดยฝันร้ายอันน่ากลัวนี้เกิดจากสิ่งที่เราจะได้เห็นในฉากแรกของเกมนะครับ ก็คือการที่ตัวละครโมโนและซิกนั้นจะได้ฝันเห็นบางสิ่งบางอย่างคล้ายๆกัน นั่นคือเป้าหมายที่เหล่าดวงตาอันน่ากลัวนั้นต้องการให้โมโนและซิกไปทำนั่นเอง เราจะเห็นได้ว่าโมโนจะพยายามเปิดประตูให้ตินแมนออกมาให้ได้นะครับ ส่วนซิกนั้นก็พยายามที่จะตามหาเดอะเลดี้ให้ได้เช่นกัน แล้วก็จะมีการมองผ่านดวงตาอันน่ากลัวที่เราจะได้เห็นกันในทุกๆฉากในเกม The Little Nightmare ของทั้งสองภาค แต่ว่าเหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนจริงๆของเรื่องนี้นั้นก็คือการที่โมโนนั้นได้ไปช่วยเหลือซิก แล้วกลายเป็นว่าเป็นสถานการณ์ที่ไม่สามารถเลี่ยงได้ทั้งคู่ ทั้งคู่ต้องช่วยเหลือกัน แล้วก็เอาตัวรอดจากเหตุการณ์ต่างๆ เช่นการเปิดประตูและการแก้ puzzle ต่างๆ จนบางครั้งอาจจะเกิดการเข้าใจผิดกันและกัน ระหว่างโมโนและซิกนั้น ซิกอาจจะมองว่าโมโนนั้นเป็นคนที่ทำให้ตัวเธอนั้นต้องมาเผชิญเหตุการณ์ฝันร้ายอันน่ากลัวนี้ ส่วนโมโนนั้นอาจจะมองว่าซิกนั้นเป็นเด็กที่ไม่มีพิษมีภัย แต่ถ้าเราดูจากพฤติกรรมของซิกนั้น เราจะได้เห็นว่าตัวเธอนั้นก็เป็นคนที่มีความน่ากลัวในตัว เพราะว่าเมื่อใครที่มาทำร้ายเธอ เธอก็จะแก้แค้นทุกครั้ง อย่างเช่นเด็กที่มาบูลลี่เธอในโรงเรียน เธอก็จะทำการจัดการทันที ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าซิกนั้นก็มีความร้ายกาจอยู่ในตัวเหมือนกัน โดยต่อมาเราต้องมาอธิบายถึงว่าทำไมซิกถึงกลายเป็น The Lady ได้ จุดเชื่อมโยงนี้อาจจะสื่อถึง The Lady นั้นอาจจะเป็นซิกในอนาคตก็เป็นได้ เพราะว่ามันมีความคล้ายคลึงกันทั้งห้องของ The Lady กับซิกที่อยู่ในฝันนั้น มันมีความคล้ายคลึงกันมากในเรื่องของห้องที่เป็นสีม่วง รวมไปถึงมีตุ๊กตาทำมือที่เหมือนกับ The Lady ได้ทำเอาไว้ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งซิกนั้นก็มีตุ๊กตาเหล่านี้อยู่ทางด้านซ้ายมือ รวมไปถึงกล่องเพลงด้วยมีลักษณะคล้ายๆกับ The Mo ที่มีรูปทรงที่คล้ายกันอีกต่างหาก และรูปในห้องของซิกนั้นเหมือนกับรูปของ The Lady ในห้องนอนด้วยนั่นเอง เหล่าดวงตาอันน่ากลัวนั้นได้สร้างฝันร้ายให้กับซิกที่อยู่ในใจอยู่แล้วนะครับ ก็คือการที่โมโนนั้นได้ไปทำลายประตูในตอนนั้น ตอนที่เธอกำลังเล่นกล่องเพลงอยู่ รวมไปถึงตัวเธอนั้นต้องมาเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ร้ายๆ โดยถูกฝันร้ายอย่างตินแมนจับตัวไปอยู่ที่หอคอย จนเธอนั้นได้ตัดสินใจที่จะปล่อยโมโนไปในตอนท้ายเกมนั่นเอง สุดท้ายเรื่องราวของการแก้ไขอดีตของเดอะตินแมนนั้นก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าตัวละครตินแมนนั้นก็ต้องการที่จะหลุดพ้นออกจากเหตุการณ์ร้ายๆที่ตัวเองในอดีตนั้นได้ทำเอาไว้นั่นเอง ส่วนต่อมาคำใบ้ของหน้าปก Little Nightmares 2 นั้นจะมีการพูดถึงเดอะตินแมนกับโมโนนะฮะว่ามีความคล้ายคลึงกันนั่นคือตินแมนที่ยืนอยู่ข้างหลังตึกของหอคอยที่มีลักษณะคล้ายๆกับหมวกของโมโนด้วย รวมไปถึงตินแมนนั้นก็ไม่ได้เป็นคนที่จัดการโมโนนะครับ แต่พยายามจะหยุดโมโนไม่ให้ช่วยเหลือซิก เพราะว่าตินแมนนั้นรู้ดีอยู่แล้วว่าจุดจบจะเป็นอย่างไร ถ้าโมโนพยายามจะช่วยเหลือซิก นั่นคือสิ่งที่ตัวเองนั้นพยายามจะทำมาตลอดเวลา ตินแมนพยายามจะหยุดโมโนไม่ให้เข้าใกล้ทีวีหลังจากที่ตินแมนนั้นได้จับตัวซิกไปรวมไปถึงโมโนนั้นยังพยายามที่จะจัดการตินแมนแต่ว่าตินแมนก็ไม่ได้ฆ่าโมโนแต่พยายามจะใช้มือของตนเองนั้นหยุดโมโนให้ได้แต่ตินแมนที่ต้องการที่จะแก้ไขอดีตนั้นก็ไม่สามารถหยุดความทะเยอทะยานของโมโนที่ต้องการช่วยเหลือซิกออกมาให้ได้นั่นเอง เช่นเดียวกับเดอะเลดี้ที่พยายามจะปกป้องตนเองให้รอดจากเหตุการณ์ที่ซิกนั้นจะมาจัดการเธอนะครับเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นเราจะได้เห็นมีสิ่งที่น่าสังเกตหลายอย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเดอะเลดี้นั้นได้พยายามทำลายสิ่งที่เป็นจุดอ่อนของเธอนั่นก็คือกระจกนั่นเองในฉากต่างๆเราจะเห็นได้ว่าไม่มีกระจกเลยที่อยู่ในเดอะโมนะครับจนกระทั่งเราได้พบว่ามันมีกระจกอยู่อันหนึ่งที่ซิกนั้นสามารถเอาไว้จัดการเดอะเลดี้ในฉากสุดท้ายได้ เราจะสังเกตได้ว่า The Lady นั้นมีการสร้างรูปปั้นมากมายที่มีลักษณะคล้ายๆกับหน้าของเธอรวมไปถึง The Lady นั้นยังพยายามจะบอกกับคนที่มาแทนที่เธอว่าตัวเธอนั้นก็คือตัวเธอเองหมายถึงซิกนั้นจะพบกับ Lady และวงจรนี้จะไม่มีวันสิ้นสุดโดยนอกจากนี้ The Lady นั้นยังมีแผนที่จะหลุดจากวงจรนี้เหมือนกับ The Thin Man เหมือนกันคือการที่ The Lady นั้นจับเด็กทุกคนมาขังเอาไว้และต้องการให้ตัวของเด็กพวกนี้กลายเป็นโนมหรือว่าโดนสาปให้มองไม่เห็นนั่นเองอย่างที่เราได้เห็นกันไป The Lady นั้นก็มีลักษณะที่มีความกลัวอดีตของตนเองที่เคยรู้อยู่แล้วว่าจุดจบจะเป็นเช่นไรนะครับสุดท้ายแล้วเธอก็หนีไม่พ้นจากวงจรที่ไม่มีวันสิ้นสุดนี้คือการที่ตัวของ The Lady นั้นถูกตัวเองในอดีตนั้นกัดกินร่างกายแล้วก็ดูดพลังมาและซิกคนใหม่ก็กลายเป็น The Lady แทนที่ The Lady คนก่อนหน้านี้ส่งผลทำให้เรื่องราวของฝันร้ายที่วังวนเวียนอยู่นั้นยังคงไม่มีวันสิ้นสุดลงเพราะว่าเหตุการณ์นี้กลายเป็นวงจรบางสิ่งบางอย่างที่เหล่าดวงตาอันน่ากลัวนั้นได้ควบคุมและพยายามจะใช้เรื่องราวนี้จนไม่มีวันสิ้นสุดนั่นเอง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับในคลิปหน้าผมจะมาเจาะเกี่ยวกับสิ่งที่ทำไมเดอะตินแมนนั้นไม่ควรที่จะย้อนอดีตกลับมานะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ